ทักไปบ่ตอบเลย
ทักไปบ่ตอบ
จักไปอยู่ไส
ได้แล้วบ่จักเลย
เขาตัดขาดหมดแล้ว เขาตัดขาดไปกองมรดก
ชื่ออะไร หนูขอชื่อจันเจ้าได้ไหมคะ จันเจ้า ฉันไม่ยอมตาย ฉันจะกลับเข้าร่าง
ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยมาทำงาน ข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยคิดฮอดพ่อ ข้อยคิดฮอดแม่ ข้อยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบ ม.ปลาย บ้านของข้อยมันแล้ง หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่ายใช้วันต่อวัน ถูกความจนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้าน ช่วงเทศกาลจั่งโง่คืนบ้านเฮา โอ้โฮโอละนอ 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 โอ้โฮโอโฮโอละนอ คิดฮอดบ่ คิดฮอดข้อยอยู่บ่ อีแม่อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่า เต้นหน้าฮ้านฮอดเช้า กับผู้สาวคนเดิม อยากกลับไปย่างเล่นคันแทนา ไปสาปลายำตำมะคงเหิม คิดฮอดทางเดิม คือทางกลับบ้านเฮา โอ้โอละนอ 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 โอ้โอโอละนอ คิดฮอดบ่คิดฮอดข้อยอยู่บ่ อีแม่อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่า เต้นหน้าฮ้านฮอดเช้า กับผู้สาวคนเดิม อยากกลับไปย่างเล่นคันแทนา ไปสาปลายำตำมะคงหาม คิดฮอดทางเดิม คือทางกลับบ้านเฮา
เอาเกิดมีหักมีดีกับเขามาเด้อคนหน่อยหาเงินหาคำให้ได้ได้ เฮ็ดงานเฮ็ดสาร
เออเอาแต่สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรง
ก็พอ ย้านแต่โควิดเนาะ
วิทย์
บ่ได้ทันสีดสมอง
โอ้ย3 เข็มแล้ว
ปรารถนา
นี่
ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจน ดูแลสุขภาพเจ้าของ
อ่ะคือบ่เว้า
เบานี่ได้เลย
ฮะ
เบาเลยตัว
นี่เอาตัวนี้
แมงเบาเนี่ย
สาธุ
เด้อคนนะคนอยู่ดีมีแห้งได้สุขภาพแข็งแรงหาเงินหาทองหามีดีได้ร่ำรวย อยู่ดีมีแห้งตลอดปี
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืนแล้วเว้ย
สาธุ ขอบคุณครับ